สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นบทสัมภาษณ์ของบอสโจ ในวันที่น้องแอ้มไปเป็นแขกรับเชิญนะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปฟังกันเลยนะครับ ในครั้งนั้นนะครับ น้องแอ้มได้เข้าแกรมมี่โกลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอสโจได้พูดว่าน้องแอ้มวันนั้นกับน้องแอ้มวันนี้ ราศีต่างกันมากเลยนะครับ น้องแอ้มแบบคนละออร่าน่ารักมาก บอสโจยังบอกว่าไปเซ็นสัญญากับเจ้าภาพ เจ้าภาพยังถามว่าน้องแอ้มมาด้วยไหม บอสโจเลยตอบไปว่า ตอนนี้น้องแอ้มเข้าแกรมมี่โกลด์จะต้องประสานงานกับผู้จัดการนะครับ ดีใจด้วยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ บอสโจยังชมน้องแอ้มอีกว่าออร่าเปล่งประกาย ฉายแวว คำว่าศิลปินซุปตา น้องแอ้มยังบอกอีกว่า ดีใจมากมาย เกินคาด และไม่ได้คิดว่าจะได้มาจุดนี้ เพราะว่ามาแรกๆ หนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่ทำได้ดีเกินเป้าหมาย เลยทึ่งในความสามารถของตัวเอง และน้องแอ้มภายใต้สังกัดของครูสลา บอสโจยังบอกอีกว่า ขอขอบพระคุณครูสลาที่ดูแลน้อง ตั้งแต่ต้นจนเข้าสังกัดของแกรมมี่โกลด์อย่างเป็นทางการนะครับ และนี่แหละครับคือใจความสำคัญที่น้องแอ้มไปเยือนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามผลงานน้องแอมไปด้วยค่ะ รอติดตามผลงานน้องแอมน้องแอมจะสร้างผลงานมาให้ทุกคนดูค่ะ
ขอบคุณครับ